เธอนี่คือหมอนลดกรดไหลย้อน ล่าสุดฉันเพิ่งได้หมอนจาก GentleSlope มาบอกว่ามันช่วยลดกรดไหลย้อนโดยตรงเลย
เขา
และหน้าตาน้องเป็นอย่างนี้ คือน้องจะเป็นหมอนทรง slope เห็นทรงแปลกๆแบบนี้ แต่เขาบอกว่ามันรับกับสรีระร่างกายได้ดีมาก คือไม่เชื่อก็ต้องพิสูจน์แหละ ลองนอนเลย เฮ้ย แก คือว่าไม่ได้ มันแบบสบายจริง มันนุ่ม มันฟิน มันพอดีกับตัวมากๆ แล้วพูดเลยว่าทรงแบบนี้ไม่ปวดคอด้วย จะนอนท่าไหนก็สบาย
คือชอบอะทำไมฉันเพิ่งเจออะ
และตัว material เขาเป็น High Density Memory Foam
ก็เลยจะมีความนุ่มและยืดหยุ่น
ส่วนปลอกหมอนที่เราเห็นเขาทำมาจากใยเทนเซลระบายอากาศได้ดี
เนี่ย ระบาย
แถมอ่อนโยนต่อผิวอีก ถ้าใครกังวลว่าเอ๊ะ หมอนจะสูงเกินไปหรือเปล่า
หายห่วง
เขาปรับระดับได้จ้า วิธีง่ายมากแค่ถอดไส้หมอนออกมา
ทุกคน
ก็จะได้ระดับที่ต่ำลง อ่ะ นี่ไงลองเปรียบเทียบให้ดูนะ และที่สำคัญเขามีสิ่งนี้ใช่ค่ะ
ใช่
นาฬิกาทราย เอาไว้จับเวลาตอนกินอาหาร จะได้กินให้ช้าลง ลดสาเหตุการเป็นกรดไหลย้อน
เอาจริงนะ คือได้ลองครั้งแรกเลยแล้วชอบมาก
พูดเลยว่าชาวกรดไหลย้อนต้องมีสักใบ
รีบตำด่วนๆ